พิพิธภัณฑ์ท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโภชน์แหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยา ภายใต้การกำกับดูแลของเทศบาลตำบลบ้านโภชน์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ การเดินทางจากกรุงเทพถึงพิพิธภัณฑ์ท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโภชน์ระยะทางประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามเส้นทางหมายเลขหนึ่ง และหมายเลข ยี่สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโพธิ์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่คนเดียวค่ะ เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ก็คือคุณลุงวิกิตค่ะ วันนี้คุณลุงวิกิตจะพาพวกเรามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ งั้นเราไม่รอช้านะคะ ไปพบกับคุณลุงวิกิตกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
อ้าว มาไง
นี่นะคะก็คือคุณลุงวิกิตนะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณลุงวิกิตเนี่ยช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าอันเนี้ยมันคืออะไรแล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ไอไอตัวเนี้ยจะเป็นฟองน้ำชนิดที่มีครอบปล้อง แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์นะ ไอ้ไอ้นี่มันจะอยู่ข้างในนู้นน่ะ แล้วมันก็โผล่ปลายมาเฉยทีนี้เมื่อกี้ส่องดูไอ้ไอ้ตัวนี้เป็นไบโอซัว ซึ่งรูมันจะเล็กมากรูที่เป็นตัวอาศัยอ่ะ ก้อนนี้ก็จะมาโชว์เฉพาะเน้นที่ฟองน้ำแบบมีครอบปล้อง
ตัวนี้คือฟองน้ำนะคะ
ใช่ฟองน้ำ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโภชน์นะครับ ที่นี่เนี่ยจะเป็นที่จัดแสดงความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลในยุคเพอร์เมียน เมื่อประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านปีถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้ว
ธรณีวิทยาทั่วไปของแหล่งซากดึกดำบรรพ์บ้านโภชน์ประกอบด้วยหินปูนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีเนื้อหินแบบหินปูนเนื้อดินมีการแสดงชั้นบางถึงหนาและพบกระเปาะของหินเชิด นอกจากนี้ยังประกอบด้วยหินดินดาน หินดินดานกึ่งหินชนวนและหินทราย
ค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดเนี่ยที่เขาเนี่ยได้มาค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุถึง สองร้อยเก้าสิบ ล้านปีเลยค่ะ วันนี้นะคะเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดศึกษาท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโภชน์นะคะ จุดนี้นะคะก็จะมีซากดึกดำบรรพ์หลายชนิดแล้วค่ะให้เราได้ชมกัน ก็อย่างเช่น ฟองน้ำไคนอยด์แอมโมนอยด์แล้วก็แพคิโอพอดนะคะ จุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไคนอยด์ของจริงกันเลยค่ะ คุณลุงคะเดี๋ยวคุณลุงช่วยชี้ไคนอยด์ของจริงให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลย อยู่นี่เห็นไหมตัวใหญ่มากเท่ากับนิ้วลุงอ่ะ
โหใหญ่มากเลยค่ะ
เออแล้วก็ เขาเรียกพระพึงทะเลหรือไคนอย แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีปะการังเขาสัตว์ ที่เป็นปะการังเดียวๆอ่ะเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเรามาที่นี่ก็จะมีคำอธิบาย อยู่บนแผ่นป้ายเนี้ยนะ
ที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งศึกษาซากดึกดำบรรพ์ที่น่าสนใจแล้วเนี่ย ยังมีวิวที่สวยงาม แล้วก็อากาศที่สดชื่นมากๆเลยค่ะ
Goodbye.